สวัสดีครับวันนี้นะครับมารีวิวครับเรื่องของสินค้าครับ เตาย่างบาร์บีคิวครับ GR 170 นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น GR 170 แรงดันที่ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ครับกำลังไฟฟ้า 1,300 วัตต์ นะความจุก็ 1.2 ลิตรครับ อันนี้คือกล่องที่เราได้รับมานะครับมาดูกันเลยครับข้างใน เตาย่างบาร์บีคิว Otto นะครับ เปิดมาเลยครับ นี่ โฟมครับ นี่ครับคู่มือครับและใบรับประกัน ออกโฟมมานะครับ ครับ สำหรับใบประกันของ Otto นะครับก็ สามารถที่จะเขียนส่งไปที่บริษัทได้นะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนเพื่อประโยชน์ในการรับบริการสินค้า 1 ปีครับ ใบประกัน นี่นะฮะ Otto ของเราครับกระทะรุ่นนี้เป็นกระทะที่ เคลือบมาแล้วครับมีสารเคลือบ แล้วก็ มีช่องให้ใส่น้ำซุปนะครับ ส่วนช่องเล็กนี้นะครับก็จะเป็น น้ำมันนะครับ จากการย่าง นะครับมาเก็บไว้ในช่องเล็กนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ เพิ่งเคยได้นะครับมาลองใช้กันดู ส่วนนะครับชุดนี้นะครับก็ เป็นชุดปรับอุณหภูมิหรือความร้อนนะครับ โดยการหมุนครับ ครับ ตั้งแต่ น้อยสุดไปจนถึงมากสุดนะครับ ปลั๊กไฟก็เป็นแบบปลั๊ก3หัวครับ โอเคเห็นสินค้ากันแล้วนะครับก็ ไปลอง ย่างกันดูเลยดีกว่าครับ